โอ้ยเห็นโต
กำลังไหลเลื้อยลง
ไปแล้วจ้ะ
ลงรู ยังอยู่งูสีขาว
ฮะ
งูสีขาวไล่ขาว
ไล่ขาวก็มีแต่งูแม่ซอยกันฟ้า
แล้วมันสีซอยเฮาได้บ่
บ่แล้วใส่
นี่ งูที่ว่าจันจ้อมเห็น
คล้ายๆงูสิงอ่ะ
แหน่ ไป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 ออกไปข้างนอก
ไปเข้ามาแล้วกู
เดี๋ยวสิแผ่เมตตาให้ดอกมือแรง
จักงูหยังก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่างูหู บ่เคยเห็นงูแบบนี้จักเทื่อ ไป ทางไผทางมันไป
ไปไปไป
งูเจ้าที่ งูเทวดาเลย